สุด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 โอ้หอม
โอ้ยเปิดหม้อเบิ่งจ้าพี่น้องว่าสุกแล้วไป โอ้ยหอมขนาด จับเบิ่งเนื้อมันสุกไป
อื้อหือ
นิ่มแล้วไปสุกแล้วไป ได้แล้ว เอาได้แล้วก็เตรียมตัวเอาไปกินจ้าพี่น้อง เอามา
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคน
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบมาพ้อพ่อใหญ่เตรียมกับสาวใจแล้วมื้อนี้ได้หยังกินมื้อนี้
มื้อนี้ได้ไก่บ้านจ้ามานึ่งใส่สมุนไพรเครื่องเทศบ้านเฮานี่ล่ะจ้าตะไคร้แล้วก็พวกรากผักชี กระเทียม พริกไทยจ้าตำใส่กัน
สมุน สมุนไพรบ้านๆ
จ้า
อืม
นี่ล่ะ
แจ่วเป็นจั่งใดแจ่วแจ่วจิ้มแหม
น้ำจิ้มเฮานี่จ้าเป็นน้ำจิ้มพริกพริกดิบพี่น้องแต่ว่าจะเอาน้ำ
น้ำรองจากหนึ่งไก่
น้ำไก่ น้ำนึ่งไก่นี่ล่ะ
อืมเอาไปเฮ็ดน้ำซั่วมัน
มาเฮ็ดเป็นน้ำ จิ้ม แซ่บๆจ้าพี่น้อง
อืม
เอา ลงมือเลยเนาะ
เอา เชิญครับ จักรอบมันก็ดู
อืมจ้ำแจ่วอืม
อืมหือ อืม
แจ่วแซ่บ อ่ะ สิได้เนาะก่อน เป็นน้องมันนี่ไป
ขาตัวมันตัว
อ่าหม่องแซ่บก่อนเลยติ
อืม
เอาอันนี้คือเปื่อยดีแท้เนาะพี่น้องนึ่งจนว่าเปื่อย อืม กินง่ายอืม อืม นี่ไว้ก่อนยังเห็นที่หลัง อืม
มันบ่หลายดอกไก่บ้าน
บ่เอาลง นี่ น่องใหญ่ๆ โอ้ คำเขาใหญ่ๆจำ
ลองเฮ็ดเมี่ยงก็ดู <laughs> เมี่ยงไตมันนี่แหม สิว่ากินโผเด้อพ่อใหญ่สิว่าอีก
อืม
อืม
แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง นัวพอดี อืมเนื้อหลายๆ มักได้พอดีค่ะ <laughs> เอาออกเนี่ยเต็มปาก
อื้อ
คุณ
มันแซ่บเนาะเฮ็ดจั่งใด
อืม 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 อืมแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งหอมพี่น้อง หอมเครื่องเทศ อืม
เมนูน่าเฮ็ดหยังก็เอิ้นไก่ใต้น้ำ
อืม
ลองเบิ่ง ว่าก็สิแซ่บคือเก่าหรอวะ
อ้าวไม่ได้จำพร้อมกัน อืม ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง เจริญอาหารอีกแล้วมื้อนี้
อืม
อืม อืมนุ่มดีครับ หนึ่งเต้าท่านจ้ะพี่น้องอันเนี้ย
ม่วงกลัวนี่เนาะ
อืม โอ้ยเห็นในเด้อพี่น้องไง อืม มักคักแก้วนะ
ติดเจนบ่
อืม
สูตรดั้งเดิมเนี่ย ลองเอาน้ำอืม
อืม เอาไปไง ของดี
ม่วนเด้อตัวบัด
อืม
เมิดพวงเลยอืม
<laughs> อืมเอา แซ่บหลายเจ้า อ๋อคือราคา อืม อืมเนื้อมัน ส่วนเอาคัก อืม
ไก่บ้าน
อืม
เอาย่างกันกินแล้ว
เอาเนี่ยเอาให้
เออ เออห่อผัก
เอาส่วนนี้ก็เอาให้ เบิ่งสมุนไพรมัน อืมหอม
อืมกลางมันจังไร
อืม เขาจำดอกคัก อืม
จุดแก้แก้วเสีย
อืม รสชาติดีครับ หอม
สูตรโบราณ สมุนไพรมันใส่แก้วเลย
ก็หอมแล้ว อืม
อืม
พอมีซอส
เอาวะก่อน
บ่ ว่า พี่น้อง มือก็เลอะแน่เด้อพี่น้องอย่าว่ากัน <laughs> ของมันแซ่บ
มีดูกนะ กินปีกมัน
หมองหนังมันนี่แห้งแซ่บเด้อจ้ะ หอมไหม
บ่
อืม
จ้ำสมุนไพรกัน
<laughs> บักอันโหลไทบ้านพี่น้อง
กรรมการกองทุนหมู่บ้านเพิ่นกำลังไล่หนีอยู่
<laughs>
โอ้ย
อืม
ทุกหมู่บ้านนะ
อืม
วางไว้วางไว้เดี๋ยวจัดการเอง
ให้เบิ่ง
บอก
<laughs> ยายก็กินอยู่ในบ้านพี่น้อง แซ่บคักแล้วว่าเฮ็ดกินอีกได้เด้อนะ
ผู้ละ แบ่งกันผู้ละตัว หนึ่งสองตัว
อืม แซ่บอีหลีมันเปื่อยดีพร้อม
ย้ายให้ลูกให้หลาน ตัวหนึ่ง ว่าหันอิ่มไปสิหมดแล้วตัวนี้
อืม
บ้อมโหร่น ขออยากมุมมั่มในจังน้อง <laughs> กินบ่สุภาพขออภัยหลายๆ
เบรกบ่อยู่แล้วแม่นบ่
อืม ขอโทษขออภัย
อืมพี่น้อง หม่องใดก็แซ่บ
อืมสาวใจมักคักบางเมนูนี่
อืม ถูกใจอยู่ ทีแรกคิดว่ามันจะหยาบเนาะ อ้าวว่าหยาบนะพี่น้อง
คุยจักบาทก็ดู เออ ไปสองมือต้น
ลงโตดิป่ะเนี่ย คำสุดท้ายพอดี
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม พอดี อิ่มพอดีเลยค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวตะคง
โอ้แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง ผู้ใด มักก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ไก่บ้านเฮานี่ล่ะเอามานึ่งนึ่งใส่เตาถ่านหรือเตาแก๊สก็แล้วแต่แต่ว่า
อืม
อันนี้นึ่งใส่เตาถ่านนี่
เครื่องเครื่องให้มันถึงแซ่บไม่หรอกทุกคนเฮ็ดเป็นอยู่
มันนิ่มดีค่ะ เออ เนาะ เอาสำหรับ มื้อนี้ก็ ขอขอบคุณพี่น้องคือเก่าจ้ะที่เข้ามารับชม สาวใจกับพ่อใหญ่เตรียมจ้ะมื้อนี้ ก็ เป็นจั่งใดมื้อนี้พ่อใหญ่อวยพรให้พี่น้องแหน่
กล่าวคำสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ